สวัสดีครับผมช่างป๋องอุบลนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ที่ประกอบจักรยานที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็ ประกอบให้ภรรยา นะครับเขาสั่งมา นี่ก็ประกอบกับลูกชาย ก็ช่วยกันนะครับ เนี่ย เข้าหัดช่วยนะครับ ก็เป็น กิจกรรมครอบครัว อีกแบบหนึ่งนะครับก็สนุกดี นะครับ ทีนี้ก็ไขนะครับไข ล้อหน้าให้แน่น นี่ก็ได้ครึ่งทางแล้วนะครับเกือบจะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ไขน็อต ตรวจสอบว่าน็อตตัวไหนยังหลวมอยู่เราก็ไขให้มันแน่น เปลี่ยนมุมกล้องแล้ว ภาพจะไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่นะครับ เพราะเด็กเป็นคนถ่าย อันนี้ก็ใส่อานนะครับ ใส่อานใส่ที่นั่งนะครับ แบบนี้นะปรับได้นะครับ สูงต่ำ เราเลือกเราปรับได้ให้เข้ากับ คนที่ จะนั่งนะครับ อันนี้ก็ลองปรับดู อย่างเงี้ยถ้ายังโยกอยู่เราก็ต้องหมุน ใส่ให้แน่นนะครับเพราะว่าเวลาปั่นไปเดี๋ยวมันจะหลุด อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ที่นั่งหลุดเบาะนั่งหลุด นี่ก็ไขให้แน่น ไขให้แน่น จักรยานดูรูปทรงก็สวยงามนะครับ แต่ว่าทนหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้ครับต้องลองใช้ดูก่อน เราก็มาดูว่า น็อตที่เขาไขให้เรามานี่มันแน่นไหม เราต้องไขให้แน่นก่อนที่จะไปใช้งาน เดี๋ยวปั่นไปล้อหลุดเนี่ยทำไงเนี่ย ปั่นไป หลุด สวยเลย งานเข้า <laughs> แล้วก็ไขไปนะ ก็มีลูกสองคนให้กำลังใจอยู่ <laughs> ดูดีๆนะครับนี่ดูเบรก ว่า มันหย่อนแล้วมันตึงเกินไปนะครับปรับขนาดให้ได้ นะครับดูเบรกหลังครับ เบรกหลังก็ต้องดูว่า ได้อย่างถ้าได้ขนาดหรือว่าได้ ว่ามันพอดีแล้วเราก็ไขให้แน่นนะครับ ดึงให้พอแน่นพอดีนะครับ แล้วก็ม้วน ปลายสายเบรก นะครับ เพราะว่าสายเบรกเวลาถ้าเราไม่ม้วนเก็บไว้เนี่ยมันก็ใช้ไปนานๆมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อ ขาเราได้นะครับเวลาเราอันนี้ขาตั้งนะครับเราจอดเนี่ย เราจะ เหวี่ยงขาไปโดนนะครับ ขาตั้งก็ใช้ขาอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้อง เก็บความเรียบร้อย
ยักษ์ค่ะ
กัน อุบัติเหตุหรือว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็พูดไปมั่วซั่วเนาะ นี่จะเกี่ยวกับจักรยานหรือเปล่าเนี่ย มาประกอบจักรยาน มีเอลซ่ามาหน้ากล้องด้วย นี่ ไขให้แน่นนะ อันนี้เป็นตอนที่2นะทั้งหมดมี3ตอนเนาะ สำหรับคนที่ อยากดูนะ เผื่อมีคนอยากดูนะครับ ทีนี้อันนี้ก็ลองนั่งดูเนาะ อ๋อ ไขแฮนด์ให้มันแน่น ให้มันแน่นนะ
เอาสีขาวมาแล้วก็เอาสีแดงมาให้ลูกสาว
ให้แน่นสุดๆเลย เอาว่ายังไง เหลือตรงไหนอีก เหลือตรงไหนอีก ไขให้แน่น เอา ดูความเรียบร้อย ความเรียบร้อย ตรงไหนอีก ขันเข้าไป ตะแกรงนั่งหลังนะครับ จักรยานนี้ มันเป็นจักรยานเหมาะสำหรับ ขับคนเดียวนะครับ <laughs> หลายคนก็คงรับน้ำหนักไม่ไหว ดูลักษณะโครงสร้างแล้วนะ ก็เป็นลูกน้อยคนหนึ่งนั่งข้างหลังนี่ก็พอได้อยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งสองคนนี่คงไม่ได้ การประกอบนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่างจักรยานเนาะ ก็ใช้
อายุเอาไหน
ทักษะพื้นฐานของช่างที่มีนี่แหละประกอบ <laughs> มั่วๆไปนะครับ แต่ก็ไม่มั่วนะครับมันก็ประกอบถูกนะครับใช้งานได้ ไม่มีปัญหา
ที่แบบนี้เราบอกว่าเอาไหนสีชมพู
นะ โอเคเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่